ตอนนี้นะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้น ในแวดวงการศึกษาของญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เรา คาดเดาได้นะ ก็คือตอนนี้เด็กนักเรียนประถมมัธยมเนี่ย จำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยไม่ทำการบ้านเองแล้ว ใช้ AI ที่ชื่อว่า ChatGPT เนี่ยปัญญาประดิษฐ์ นะที่ชื่อ ChatGPT ซึ่งมีหลายรุ่นมาก เอามาช่วยทำการบ้านนะ ก็ประมาณว่าเนี่ยเด็กประถม 36% ใช้ ChatGPT ทำการบ้านหรือทำรายงาน นักเรียนมัธยมนี่ ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะมากกว่าเด็กประถมนะ 44% ตอนนี้เนี่ย ปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นไปทั่วนะประเทศจีนก็เหมือนกัน แล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วย แต่ประเทศญี่ปุ่นนี่เขามีการ สำรวจ นะอย่างเป็นรูปธรรม ที่สำรวจเนี่ยคงใช้ ปัญญาประดิษฐ์นั่นแหละเช็คนะว่า การบ้านหรือรายงานของ นักเรียน เป็นฝีมือของนักเรียนเองหรือว่าใช้ ปัญญาประดิษฐ์ช่วย ตอนนี้เนี่ยก็เลยน่าจะมีผลกระทบนะต่อธุรกิจ ชนิดหนึ่งนะ แต่ก่อนธุรกิจนี้ก็แพร่หลาย ในประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนไทยด้วย ธุรกิจช่วยทำการบ้านให้ หรือธุรกิจรับทำการบ้านแทน เด็กจำนวนไม่น้อยเนี่ย ไม่ว่าประถมมัธยมเนี่ย แต่ก่อนนี่ พอเจอการบ้านเจอรายงานนี่ไม่ทำเองนะ จ้าง นะติดต่อทาง อินเทอร์เน็ต Facebook เว็บเพจต่างๆคราวนี้พอเด็กเนี่ยมา ใช้ ChatGPT มากขึ้นเนี่ยทำการบ้านแทน ก็น่าจะมีผลทำให้ธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบนะ เพราะไม่ต้องพึ่งคนอื่นแล้ว เพราะมี ChatGPT อยู่ในโทรศัพท์มือถืออยู่ในคอมพิวเตอร์ของตัวเองก็ ใช้มันทำการบ้านแทนซะเลย แต่ปรากฏว่าธุรกิจที่ว่าเนี่ยรับทำการบ้านแทนนี้เขา กลับไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะ ยังมีงานทำอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามีคนมาว่าจ้างให้ มาช่วยปรับแต่ง การบ้าน หรือรายงาน ที่ใช้ AI ช่วยทำเนี่ย ปรับแต่งให้มัน เป็นเหมือนกับคน นะมนุษย์มนานี่ทำ เพราะว่า ถ้าไม่ปรับแต่งเนี่ยมันจะเห็นชัดนะ บางที โปรแกรมปัญญาประดิษฐ์ของโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเช็คได้ ว่าเนี่ย ไม่ใช่ฝีมือเด็กนะเป็นฝีมือ ChatGPT เพราะนั้นวิธีแก้คือ ก่อนที่จะส่งครู ก็ ให้ คนกลุ่มนี้แหละมาช่วยปรับแก้ปรับแต่งการเขียน คำตอบในการบ้านในรายงานให้มันเป็นมนุษย์มนาหน่อย ที่น่าสนใจคือคนที่มาขอให้ บริษัทเหล่านี้เนี่ยหรือว่าผู้ที่ มีอาชีพเหล่านี้ทำเนี่ยไม่ใช่เด็กนะ เป็นพ่อแม่ พ่อแม่เนี่ยมาขอให้ คนกลุ่มนี้มาช่วย ปรับแต่งการบ้านหรือรายงานของลูก ให้มันดูเหมือนคนทำหน่อยคือดูเป็นธรรมชาติมีผิดมีพลาดบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจนะ แปลว่าอะไรแปลว่าผู้ปกครองหรือพ่อแม่นี่รู้เห็นเป็นใจนะกับการที่เด็กเนี่ย ไม่ทำการบ้านเองไม่ทำรายงานเอง กับช่วยสนับสนุนนะ ให้การหลอก ของลูกเนี่ย สามารถจะเล็ดลอดสายตาของครูหรือว่าของอาจารย์ได้ ทำงั้นเพื่ออะไรนะ ก็เพื่อช่วยให้ลูกเนี่ยได้คะแนนดี เอาคะแนนดีไปทำอะไรนะคะแนนดีก็จะทำให้ ได้ เรียนต่อเข้ามหาวิทยาลัย หรือคณะที่ดีๆมีชื่อเสียง เพื่ออะไรนะ จบแล้วก็ได้มีงานดี มีงานดีเพื่ออะไรนะก็จะมีเงินดีไปด้วย เด็กก็จะลูกของตัวก็จะมีฐานะร่ำรวย และมีเงินเพื่ออะไรนะเพราะเชื่อว่ามีเงินแล้วลูกจะมีความสุข นี่คือความคิดของผู้ปกครองหรือพ่อแม่จำนวนมาก นะจึงรู้เห็นเป็นใจนะ ทำไงก็ได้เพื่อช่วยให้ลูกเนี่ย สามารถจะ ได้คะแนนดีๆจาก อาจารย์จากครู อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเรียกว่าน่าเป็นห่วงก็ได้นะ เด็กเนี่ยไม่ทำการบ้านเองนี่มันก็ น่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะ แต่ที่น่าเป็นห่วงยิ่งขึ้นคือพ่อแม่ก็ร่วมมือสนับสนุนเด็กด้วย เพราะพ่อแม่ก็คงรู้นะว่า ถ้าไม่พึ่งบริการของ ผู้ที่มีอาชีพ ปรับแต่ง คำตอบ การบ้านหรือว่ารายงานการวิจัยเนี่ย ครูอาจารย์ก็จะดักจับได้ว่าเนี่ยไอ้ผลงานของเด็กเนี่ย มันใช้ ChatGPT หรือ AI ช่วย ก็เลยต้องพึ่งนะ ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อมาดัดแปลง ตกแต่งให้มันดูดีเป็นมนุษย์มนาเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่ที่จริงต่อไปเนี่ย ถ้าพ่อแม่เนี่ยเขามีประสบการณ์มากขึ้นก็คงจะรู้ว่า ของแบบนี้นี่ทำเองก็ได้ เพอนี่พ่อแม่ทำให้ลูกเองเลย ไม่ต้องไปจ้างใครมาทำให้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะเพราะว่า ถ้าหากว่าเด็กเนี่ยไม่มีความรู้แม้จะมีคะแนนดีเนี่ย ไม่ใช่ว่า จบไปแล้วเนี่ย จะมีเงินดีหรือร่ำรวย เพราะยังไงเนี่ยความรู้มันก็สำคัญกว่าคะแนนนะ เพื่อนๆหรือคนที่อาตมารู้จักเนี่ยหลายคนนะ ตอนเรียนหนังสือเนี่ยคะแนนก็ไม่ค่อยดี บางคนก็คาบเส้นนะ 50-60% สมัยก่อนนี่เขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัยดังเท่าไหร่ ไม่ได้เรียนแพทย์ไม่ได้เรียนวิศวะ ไม่ได้เรียนสถาปัตย์ แต่ปรากฏว่าจบมาแล้วนี่ก็ เขา มีงานทำที่ดี ส่วนใหญ่ก็ทำธุรกิจทำการค้า ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นหมอ ไม่ได้กินเงินเดือน แต่ปรากฏว่าร่ำรวย กับเพื่อนที่สอบได้คะแนนดีร่ำรวยกับเพื่อนที่ จบมหาวิทยาลัยดังๆร่ำรวยกับเพื่อนที่ มีอาชีพดีๆเป็นที่นับหน้าถือตา หลายคนนี่ก็ ไปเป็นลูกน้องของเพื่อนคนนี้แหละที่ เรียนคาบเส้น อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะรวยแม้จะมีเงินนะมันก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขนะ เพราะหลายคนที่ร่ำรวยเนี่ย ที่จะมารู้จักเนี่ย ก็ไม่ได้มีความสุขอะไรมากเลย ผิดกับบางคนที่ อาจจะ ไม่มีเงินมากมาย นะแต่ว่าเขามีความสุข มีชีวิตครอบครัวที่ราบรื่นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกับลูกไม่มีการ เหินห่างหมางเมินกับคู่รัก อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็มีนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่พ่อแม่เนี่ยต้องเข้าใจนะว่า ไอ้การที่ช่วยให้ลูกเนี่ยได้คะแนนดีๆ เพื่อได้หมายอะไรดีๆมีงานดีๆทำเนี่ย มันไม่แน่เสมอไปนะ และที่สำคัญคือว่าแม้จะมีเงินมีทองมาก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุข ที่พูดเนี่ยอาจจะเป็นบทเป็น สรุปจากประสบการณ์ของคนวัยอาตมาหรือวัยก่อนหน้านี้ สำหรับวัยรุ่นวัย Gen Z Gen Y ดูเหมือนโลกจะเปลี่ยนไป แต่คิดว่ายังไงก็คงไม่ต่างอย่างนี้แหละก็คือว่า คะแนนดี ไม่ได้แปลว่าจะมีความรู้ และคะแนนดีก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขในบั้นปลาย นะแม้จะร่ำรวยเพียงใดก็ตาม ที่สำคัญคือว่าถ้าคะแนนดีแต่ความรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่มี จะหางานทำ ที่ไปได้ อย่างก้าวหน้ามันก็ยากนะเพราะสมัยนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่กินเงินเดือนแล้วก็ จะไปได้ดีมันต้องมีความรู้ต้องมีประสบการณ์ต้องรู้จัก ใช้ความคิดคิดเป็นคิดสร้างสรรค์ ซึ่งพวกนี้เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับคะแนนที่ได้ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ผู้ปกครองนี่ควรจะตระหนักเอาไว้ เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยถ้าผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชาตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติราโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ทิฏฐิคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตา เหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ